สวัสดีทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ podcast ชีวิตไม่เที่ยงแท้ การยอมรับความจริง ในวันนี้เราจะพูดถึงหลักธรรมะเกี่ยวกับความไม่เที่ยงแท้ของชีวิต และวิธีการยอมรับความจริงเหล่านี้ เพื่อใช้ชีวิตอย่างมีความสุขและสงบสุข ความไม่เที่ยงแท้ของชีวิต ชีวิตคือการเปลี่ยนแปลง ไม่มีอะไรที่คงที่หรือแน่นอน ทุกอย่างกำลังเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ ตั้งแต่เราตื่นขึ้นมาในตอนเช้า จนกระทั่งเรานอนหลับไปในตอนกลางคืน ทุกอย่างกำลังเปลี่ยนแปลง หลักธรรมะเกี่ยวกับอนิจจัง ความไม่เที่ยงแท้ สอนให้เรารู้จักและยอมรับความจริงเหล่านี้ การยอมรับความจริง การยอมรับความจริงเกี่ยวกับชีวิต และความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น ไม่ใช่เรื่องที่ง่าย แต่เป็นเรื่องที่จำเป็น หากเราต่อต้านการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้ เราจะรู้สึกทุกข์ใจและไม่พอใจ แต่หากเรายอมรับและเข้าใจความจริงเหล่านี้ เราจะสามารถใช้ชีวิตอย่างมีความสุขและสงบสุขได้ การปล่อยวาง การปล่อยวางความยึดมั่นและความคาดหวังที่ทำให้เราทุกข์ใจเป็นเรื่องที่สำคัญ หากเรายึดมั่นในสิ่งใดสิ่งหนึ่งมากเกินไป เราจะรู้สึกทุกข์ใจเมื่อสิ่งนั้นเปลี่ยนแปลงไป แต่หากเราปล่อยวางและไม่ยึดมั่น เราจะสามารถใช้ชีวิตอย่างมีความสุขและสงบสุขได้ ชีวิตไม่เที่ยงแท้ แต่เราสามารถเลือกได้ว่าจะใช้ชีวิตอย่างมีความสุขและสงบสุขได้ หวังว่า podcast นี้จะช่วยให้คุณมีความเข้าใจและความสามารถในการยอมรับความจริงของชีวิตมากขึ้น อย่าลืมแบ่งปันประสบการณ์และความคิดเห็นของคุณเกี่ยวกับเรื่องนี้กับเรา